สวัสดีครับพบกับผม devtai นะครับ คลิปนี้ก็จะเป็น EP 8 แล้วนะครับผม ก็อัปเกรดเป็นระบบแจ้งซ่อม V1 นะครับ ก็คือ repair underscore v1 นะครับ ถ้าใครสนใจนะครับ ก็กลับไปดูคลิปที่แล้วได้นะครับผม ตัวนี้นะครับ คลิปนี้ผมจะมาสอนเกี่ยวกับการทำ Bootstrap Toggle นะครับ หรือว่าแล้วแต่คนถนัดจะเรียกนะครับ หรือจะเรียกเป็น switch on off ก็ได้ หรือว่า toggle ก็ได้นะครับผม ตรงนี้นะครับ มันจะเป็นหน้าตาของ Bootstrap นะครับ แล้วก็จะบอกว่าการใช้งาน Option ยังไงบ้างนะครับ จะเป็นแบบ API หรือว่าจะเป็นแบบ Option นะครับผม แล้วก็จะมีขนาดเป็นสีหรือว่ามีไซส์นะครับว่าขนาดเล็กขนาดใหญ่ขนาดกลางนะครับ แล้วก็สามารถ custom size ได้นะครับ หรือเราจะเลือกกำหนดเป็น width เป็น height ได้นะครับ แล้วก็แบบสีนะครับสลับกันนะครับ เปิดสีเขียวปิดสีแดงเงี้ยครับ แล้วก็มี color min max ตรงนี้ แล้วก็แบบสไตล์กำหนดสไตล์ได้นะครับผม โอเคครับ มาอยู่ที่งานของเรานะครับ ก็จะเป็น repair underscore v1 นะครับ ผมสอนต่อจากระบบแจ้งซ่อมขนาดเล็ก V1 เลยนะครับ ถ้าใครสนใจนะครับ สามารถสนับสนุนได้ที่เว็บไซต์ devtai.com จะมีinbox เข้าไปที่หน้าเพจได้อยู่ครับผมตรงนี้ หรือว่าจะ add เพจมาได้เลยก็ได้ครับ สอนเขียนโปรแกรม devtai.com นะครับ ตัวนี้นะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวผมจะพาทำในส่วนของ Switch on off นะครับผม ก่อนอื่นนะครับ เราไปดูที่ฐานข้อมูลของเราก่อนนะครับ ฐานข้อมูลของเราเป็น repair underscore db ใช้ฐานข้อมูลเดิมนะครับ แต่ตัว v1 จะให้มาก็คือ tbl underscore status นะครับ ก็คือที่ผมได้ทำเพิ่มลบแก้ไขให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวนี้ เราจะมาอยู่ที่ tbl underscore login เหมือนเดิมนะครับ ตรงนี้เราจะเพิ่ม field หนึ่งนะครับ คอลัมน์หนึ่งไปนะครับ เป็น user underscore status นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมมาเพิ่มตรงข้างหลังคำว่า password ก็ได้ครับ เพิ่มมา 1 คอลัมน์นะครับ ตรงนี้นะครับ พิมพ์คำว่า user underscore status นะครับผม แล้วก็กำหนด type เป็น int ก็ได้ครับ หรือเราตั้งเป็น as default เลยดีกว่าครับผม โอเคนะครับ as default นะครับ ตรงนี้ให้ตั้งเป็น 0 นะครับ ให้มันเวลาเราเพิ่มข้อมูลจะให้มัน default เป็น 0 ก่อนนะครับผม โอเค แล้วก็กด save นะครับผม กด save แล้วมาลอง browse ดูนะครับ ตรงนี้มาแล้วครับ user status นะครับ ตรงนี้ โอเค แล้วก็มาลอง browse ดู จะ user status เป็น 0 หมดนะครับ ก็ มาต่อที่หน้าเว็บไซต์ของผมนะครับ ผมได้ทำ workshop แจก code ไปก่อนหน้านี้สักพักแล้วครับผม เกี่ยวกับการทำปุ่ม Toggle นะครับ ตรงนี้ที่ใช้ php ร่วมกับ ajax ด้วย แล้วก็ mysqli ด้วยนะครับ โอเคครับ เราเข้ามาที่หน้าเว็บไซต์ของผมนะครับ devtai.com/ เครื่องหมายคำถาม p poland เท่ากับ 1260 นะครับผม จะเห็นเลื่อนลงมานะครับ จะอยู่ที่ไฟล์หน้า list นะครับ ของเราจะไม่ได้เอามาทั้งหมดนะครับ เพราะว่าระบบเรามีหน้า list อยู่แล้วนะครับผม โอเค เดี๋ยวเข้าไปแอดมินก่อนนะครับ โอเคครับ ตรงนี้นะครับจะมีจัดการข้อมูลช่าง ข้อมูลพนักงาน จัดการข้อมูลสถานะ แล้วก็ข้อมูลส่วนตัว ตัวนี้คือเป็นแจ้งซ่อม V1 แล้วนะครับผมตรงนี้ โอเค เรามาต่อที่จัดการข้อมูลช่างนะครับ ตรงนี้ เราจะมาเพิ่มตรงก่อนสถานะ หรือว่าข้างหลังสถานะ เดี๋ยวผมเพิ่มคำตรงก่อนสถานะก็ได้ครับ เราไปที่ไฟล์ที่ชื่อว่า worker_list ในโฟลเดอร์ admin นะครับ เปิด admin มาก่อน แล้วก็ไปที่ worker_list นะครับ ตรงนี้ เลื่อนลงมานะครับจะเห็น th นะครับ ตรงนี้ให้ทุกคนนะครับทำมา 1 แถวนะครับ copy มา 1 แถวนะครับเอาไว้ก่อนสถานะ หรือว่าหลังสถานะ เดี๋ยวขอคิดก่อนนะครับผม ข้างหน้าน่าจะสวยกว่า โอเค ข้างหลังสถานะนะครับ ตรงนี้เรา enter ลงมาครับผม แล้วก็ตรงนี้ขีดขีด2ขีดให้ก่อนก็ได้ครับ แล้วก็อันนี้เอาสัก 5 แล้วก็กด save ไปนะครับจะเห็นแบบนี้นะครับ ไม่ต้องตกใจครับ เดี๋ยวไปเอา code ที่อยู่หน้าเว็บไซต์ผมนะครับ ตรงนี้จะมีในไฟล์ที่แสดงหน้าข้อมูล index.php นะครับ ให้ทุกคนนะครับก๊อปตรง td นี้นะครับ input type checkbox นะครับ ตรงนี้ถึง td นะครับก๊อปมานะครับผม แล้วก็มาวางต่อตรงนี้นะครับ ต่อจาก td ปิด td ของ user underscore level นะครับ ตรงนี้แล้วก็ enter ลงมาครับ มาวางครับผม จะได้แบบนี้นะครับก๊อปมาให้ถูกนะครับผม แล้วก็กด save นะครับ แล้วก็ไปลอง refresh ดูนะครับผม จะเห็นเป็นจุดๆแบบนี้นะครับ ต่อมานะครับ เราจะไปเอาสคริปต์ที่เป็น link CSS นะครับ จะไปเอาที่เว็บไซต์ Bootstrap ตรงนี้ก็ได้ครับผม จะมีคำว่า นี่ครับผม จะเป็นลิงก์ CDN นะครับผม สามารถใช้แบบผ่านอินเทอร์เน็ตได้เลย ถ้ามีอินเทอร์เน็ตมันก็จะดึงลิงก์มาเลยนะครับผม เอาไปไว้ด้านบนก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ Bootstrap Toggle ให้นะครับ หรือว่าทุกคนจะไปเอาที่หน้าเว็บไซต์ผมก็ได้ครับ อยู่ข้างบนนี้เลยครับผม ให้ทุกคนก๊อปมาตั้งแต่คำว่าสคริปต์เลยก็ได้ครับ ก๊อปมาทั้งหมดเลย ข้างบนนี้ แล้วก็มาวางไว้ที่ไฟล์ worker_list.php ของเรานะครับ แล้วก็มาวาง โอเค เดี๋ยวติด สงสัยว่าติดมา โอเคครับ พอวางเสร็จแล้วนะครับ กด save นะครับ ให้ไปลอง refresh หน้าระบบดูนะครับผม อ๋อ สงสัยติด jQuery มาด้วยนะครับ เดี๋ยวให้ทุกคนนะครับ ไปเอาที่เว็บไซต์หลักของเขาดีกว่าครับผม จะได้ชัวร์กว่าครับผม กด แล้วก็มาวาง กด save นะครับผม เรามาลอง refresh ดูครับ โอเค มาเรียบร้อยแล้วครับผม ตรงนี้จะได้แบบนี้มา ที่ผมใช้นะครับใน workshop นะครับ จะเป็นตัวของตัวนี้นะครับผม ทุกคนสามารถเลือกเองนะครับ สามารถจะเอาตัวไหนก็ได้ครับ ก็แค่ copy input มานะครับ แล้วก็เช็คนะครับ แต่ผมใช้เป็นตัวนี้ครับผม เริ่มอีกนะครับ แล้วก็ปุ่มมันรู้สึกว่ามันจะใหญ่เกินไปนะครับ ตรงนี้ data size normal นะครับ เดี๋ยวให้ทุกคนนะครับไปที่หน้าเว็บเขานะครับ จะมีคำว่า custom size อยู่นะครับ ตรงนี้ ให้เป็น data size small ผมใช้ small ดีกว่า จะเห็นตรงนี้นะครับ ตรงนี้ผมได้เขียน php เช็คไว้นะครับ ว่าถ้า user ID มันเท่ากับ 1 ให้มันเป็นสถานะอีกสถานะหนึ่ง แต่ถ้ามันเท่ากับ 0 ให้มันเป็นอีกสถานะหนึ่งนะครับผม เดี๋ยวผมมาใส่ตรงนี้ data size ขีดเท่ากับ small นะครับ ให้มันเท่ากับเล็ก โอเค เริ่มเล็กลงแล้วเดี๋ยวลองเอามินิดูโอเคครับมินิโอเคกว่า เดี๋ยวเรามาลอง test ใน Database นะครับ เดี๋ยวผมจะทำ Worker นะครับ เราอยู่ในการจัดการข้อมูลช่างนะครับ เดี๋ยวเราเลือก Worker 01 นะครับ ให้เป็น Status เป็น 1 เดี๋ยวอันนี้คือการแก้ในฐานข้อมูลตรงๆนะครับผม เป็นการจำลองก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยมาทำ ajax SQL ทีหลังครับผม แล้วก็ refresh ครับผม โอเคครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปผมมาสอนการทำต่อนะครับ เดี๋ยวจะสอนทำเกี่ยวกับการทำข้อมูลนะครับผม ครับ ก็ฝากติดตามช่อง devtai แล้วก็กด Subscribe ด้วยนะครับผมครับ สวัสดีครับ